teencom chanel นะ และวันนี้ <coughs> เราจะมาสอนทำเตียงสองชั้นนะครับ นอนได้จริง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เหมาะกับการเอาชีวิตรอดกับเพื่อนสองคนอย่างเงี้ย แล้วสร้างบ้านเล็กๆอ่ะ เนี่ยครับ เหมาะมาก มาดูวิธีกันเลยครับ โอเค อย่างนี้ เฮ้ย สองบล็อกก่อน ให้คุณทำสองบล็อก แล้วก็เอาบันไดวางไปเลย แล้วก็เอาเตียง เตียง เบสนะ เฮ้ย แป๊บนึง เตียงวางอย่างนี้ โอเค แล้วก็เอาไอ้นี่ trapdoor เนี่ย ประตูเนี่ย ประตูอย่างเงี้ย ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็เปิด <coughs> ทำอย่างเงี้ย ให้มันได้อย่างนี้ใช่ไหม ก็เสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอน จากนั้นให้คุณวางชั้นที่อย่างนี้ แล้วก็ปุ๊บ ปิดไปเลยอย่างนี้ แล้วก็ ทำอย่างนี้นะ ต้องให้คุณทำอย่างนี้ แล้วก็ เอาบันไดมา แล้วก็ต่อขึ้นไป อีกบล็อกหนึ่ง แล้วก็ทุบบล็อกนี้ทิ้ง อย่างนี้ ทุบบล็อกนี่ ทิ้ง นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ให้วางไม้เนี่ย trapdoor เนี่ย วางสูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง ฟึบ แป๊บนึงนะ เดี๋ยว อะไรของมันวะ แป๊บนึงผมลืม ฟึบ นี่ ให้คุณวางไม้แล้วทำอย่างนี้นะ แล้วก็ฟึบ เปิดขึ้นไป แล้วก็เปิดขึ้นไป นี่ นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับ เตียงสองชั้นนะ ให้คุณทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไอ้นั่นนะ ให้วางงี้ก่อนได้ปะ แล้วก็ทุบอันนี้ออก แล้วก็วางงี้ แล้วก็เปิด เปิด แล้วก็จะได้อย่างนี้ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับเตียงสองชั้น ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ